สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ กับเชฟดูราแม็ก ปีเท่าไหร่ ปีสิบสี่อะนะครับเอ่อ อาการนะครับควันดำ ควันดำไฟเด้งนะครับ เอ่อฟ้องโค้ดหัวฉีดสูบหนึ่งนะครับเอ่อทำงานผิดพลาดนะครับ เอ่อทำการถอดหัวฉีดนะครับ ถอดหัวฉีดออกมา ล้าง วัด test แรงดันใหม่ แต่ขั้นตอนการ test ของผมเนี่ยก่อนถอดเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนเลยนะ เพราะว่ามันมีเครื่องมือในการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ น้ำมันไหลกลับมันมีเครื่องมือในการตวงวัดนะฮะคารถเลย วัดคากับรถเลยนะครับ ว่าไหลกลับมากน้อยต่างกันแค่ไหนนะครับ ถึงจะได้ถอดออกอถึงจะได้ถอดหัวฉีดออกมานะครับ แล้วก็ มานั่งกึ่งนี่นี่ครับนี่ <laughs> กึ่ง เอ่อ อะไรนะ ตัว เอ่อปอกเอชุด เช็ควัดกำลังอัดนะครับ พอดีถอดหัวฉีดแล้วไง พอถอดหัวฉีดก็ เอ่อ มันมีเหล็กแท่งอยู่ มันมีอีกอันนึงนะมันมีอีกอันนึงเป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นของเชฟนะครับมันเหมือนกันอ่ะมันมันต่างกันตรงเนี้ยหน่อยเดียวนะครับ เสียบไม่เข้านะครับ ก็เลยทำใหม่นะทำใหม่ทำใหม่อีกอันหนึ่งแล้วก็ชุบนะครับเป่าไฟนะครับ ลนไฟจนมันเกือบแดงอ่ะแดงอ่ะแล้วก็ชุบน้ำมันนะ มันก็เลยออกมาเป็นสีนี้นะครับ คือมัน คืออะไรอ่ะสนิมมันจะไม่ขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะครับ นะฮะรูรูทะลุนะครับนะ จริงๆก็จะเอารูเล็กก็ได้ไอ้นี่ดอกสว่านมัน มันไม่ถึง <laughs> นะครับ ต้องเจาะเนี่ยเจาะสองฝั่งเข้าหากันนะครับขอให้มันมีรูทะลุถึงกันนะครับ ก็เอาไว้เช็คว่ากำลังอัดเพราะว่า เอ่อเกจวัดกำลังอัดเนี่ยมันมีแต่แบบของรถรุ่นเก่าอะ ที่ใส่กับหัวฉีดรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็ใส่กับหัวเผา แต่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมัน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 ถ้าตัวเนี้ยมันจะรื้อแบบเสียบที่หัวเผาเอ้เสียบที่หัวฉีดได้เลยนะ ก็วัดกำลังอัดหลังจากที่เราถอดหัวฉีดออกมานะครับก็คือดูว่า วาล์วไฮดรอลิกวาล์วไฮดรอลิกแล้วก็วาล์วไอดีเสียเนี่ยกำลังอัดเนี่ยยังอยู่ปกติหรือเปล่านะครับ ก็เลยต้องทำตัวนี้ขึ้นมาทำก็ประมาณชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงกว่า ปาดเอามั่วๆเลยอันนี้ก็หินเจียนะครับนี่ร่องนี้ก็ใช้หินเจียปาดไปปาดมานะครับ มั่วๆไปมั่วๆไปนะครับ ไปซื้อก็มันมีขายป่ะไม่รู้แต่ก็มีเครื่องกลึงไง มีเครื่องกลึงก็ทำเอาครับก็วัดกำลังอัดเรียบร้อยนะครับวัดอ่ามึงละไอ้วัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประกอบ test แรงดันหัวฉีดเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวจะเอารถไปลองนะครับเพราะว่าผมก็ไปลองมาสองรอบแล้วแหละทีนี้ก็มาทำคลิปนะครับทำคลิปแต่ผมลงไปใน คลิปสั้นอะนะครับ ลงไปในคลิปสั้นแล้วนะครับ อ่ะก่อนไปลองนะครับนี่ ของเดิมนะครับ เต็มพื้นเลยนะครับเป็นเขม่า เนี่ยเป็นเขม่าเต็มพื้นเลยนะ เต็มพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองกันด้วยแล้วก็ใช้เครื่องมือ แค่นี้ครับ ส่วนล้อนตัวใหญ่นี่ผมมาจับดูค่าหัวฉีดทุกหัวดูแล้วนะมันมันดูค่าหัวฉีดได้หมดนะครับแต่พวกนี้มันจะดูไม่ค่อยได้นะมันจะได้ได้เป็นบางอย่างนะครับ วันนี้ก็ตลาด ตลาดอีกแล้ว ผมมีตลาดนี่แป๊บเดียวแหละ อาทิตย์หนึ่งเลยจันทร์พุธศุกร์เสาร์จันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็วนไป อ๋อ นี่ครับไฟดับไปแล้วแต่นี่ผมไปลองมาสองรอบแล้วนะเดี๋ยว เสียบเครื่องสแกน นะครับอ่านค่าสดจริงๆของเขาก็มีอยู่แล้วนะ Monster นะครับนี่ เนี่ยซื้อพวกนี้เก็บเอาไว้นะครับอ่านโค้ดอะไรได้ เนี่ยครับ อันนี้รุ่นแรกเลยนะ นี่ครับ อี ซี ยู Shop นะครับ Monster อันนี้รุ่นแรกๆเลยนะ แต่เราไม่ต้องเสียบคาไว้ก็ได้เอาไว้อ่านโค้ดนะครับหรือว่าถ้าเสียบค้างไว้เมื่อก่อนถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยตัวเนี้ยมันชอบเสีย มันร้อนนะครับกินไฟด้วยเนี่ยตัวเนี้ยไฟแบตหมดนะครับ เคยเคยเคยใช้แล้วนะครับเสียบค้างเอาไว้พอแต่มันได้หลายปีอยู่นะอยู่ๆมันก็บวมนะครับ คืออุปกรณ์มันมีตัวระบายความร้อนอ่ะแต่รุ่นใหม่เนี่ยมันจะคนละแบบนั้นนี้นะ รุ่นใหม่มันจะเขาทำมา แก้ไขหมดแล้วแหละอันนี้รุ่นเก่าอยู่นะครับ ก็มันใช้ตัวนี้ผมไปวิ่งมาเนี่ย เชฟนะ อ่าอุณหภูมิน้ำเอ้ยเนี่ยลดสามแสนเจ็ดแล้ว อุณหภูมิน้ำอยู่แค่ เอ่อไม่เกินแปดสิบเอง นะครับผมไปวิ่งไปซัดมานะครับ บาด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  เอา Monster Gauge นี่แหละ เสียบ ง่ายดิ หาปลั๊กก่อน นะเสียบมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ อี ซี ที เอส พี ดี เราไม่เอานะครับเราเปลี่ยนเป็น เอ่อ เอส พี ดี นี่ speed นะครับ อาร์ พี อาร์ พี เอ็ม นี่รอบเครื่องยนต์นะ ไอ เอ ที นี่ค่าอากาศดูดเข้านะครับแล้วก็ อี ซี ที นี่อุณหภูมิน้ำนะครับ นะ Engine Coolant Temp นะครับ มับ เปลี่ยนเป็นอันไหนเดียนี่ตัวนี้ครับ นะนี่ Turbo Pressure นะครับ ที บี พี อี ซี ที นี่ Engine Coolant อ่า Temperature นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ พี นี่ก็คือ Common Rail นะครับ Pressure แรงดันราง เนี่ยอยู่แค่นี้เองยี่ห้า ยี่สี่นะครับ มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นอะพวก ดี แม็ก พวกอะไรนี่ มันอยู่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะ นะครับ แต่ตัวนี้อยู่แค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่ามันเริ่มล้าแล้ว <laughs> นะครับ ก็อุณหภูมิน้ำตอนนี้หกสิบสามนะครับ แต่ผมไปลองมาแล้วพักใหญ่นะครับ แล้วก็มาทำธุระ เดี๋ยวจะพาไปลองใหม่นะครับ พาไปลองใหม่ มีที่ติดตั้งแล้ว วางไว้อย่างนี้แหละ หกเกียร์นะครับ ดูราแม็ก เชฟโรเลตดูราแม็ก อ่า คันนี้นะครับที่ว่ากล่อง บี ซี เอ็ม เสียเนี่ยแหละ เจ้าของเขาบอกว่ามันเข้าตรง ตรงในรางน้ำนะ มันมีรูอยู่ในรางน้ำนะครับ ผมดูแล้วมันเข้าตรงน็อตนั่นแหละ น็อตยึดโครง เอ่อ โครงในคอนโซลนะครับ มันมีสามตัว แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมันจะอยู่ด้านล่างสุด แล้วมันก็ไหลเข้ามาตามโครงเหล็กด้านข้างนะ แต่บางคันก็นี่ครับ ตะเข็บข้างบนนะครับ นี่ไหลมานี่เลย เปียกนี่เลยนะ ไหลลงกล่อง บี ซี เอ็ม นะครับ ตะเข็บหลังคา แต่คันนี้ก็มีแหลกหลังคานะ มีแหลกหลังคา เขาบอกว่าขี่พักเดียวมันก็อยู่ๆก็ไฟเด้งนะครับ ขี่อยู่ๆก็ไฟเด้งขึ้นมา เด้งก็ไม่ใช่แบบเด้งศูนย์ศูนย์แปดเก้าไม่ใช่ศูนย์ศูนย์เก้าสามอะไรอย่างนี้นะ นะครับ มันเด้งอ่า อะไรนะศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สองสองหนึ่งอะไรนี่แหละนะครับ เกี่ยวกับโค้ด หัวฉีดสูบหนึ่งทำงานผิดพลาดนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ หัวฉีดมีปัญหา สายไฟนะครับ สายไฟมีปัญหาอะไรพวกนี้กล่องมีปัญหานะครับ แต่รถคันนี้ก็รีแมปมานะ ผมก็ไม่แปลกหรอกครับที่ว่าควันมันดำอ่ะ <laughs> แล้วยิ่งสามแสนกว่าโลเนี่ยนะ อดีตเคยแรงครับ นี่ตุ้ง ตุ้ง ตุ้งตุ้ง อ๋อออกถนนใหญ่แล้ว มันต้องยูเทิร์นนะครับ มันถึงจะ อ่าถ่ายได้นะครับ ต้องให้ปลอดภัยก่อน อันนี้มันดังยางนะ ยางมันดังมากเลยงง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 งพอขี่ไปสักคลองสิบห้าเนี่ย คลองสิบสามนี่ก็หูเริ่มอื้อแล้ว เริ่มคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้ว เนี่ยเกียร์สี่นะ เกียร์สี่รถคันนี้นะครับ แม่งวิ่งเท่ากับ เท่ากับรถยกผมอ่ะสามพันรอบวิ่ง คันนี้ร้อยหนึ่งนี่ยังไม่ถึงสามพันรอบเลยนะเกียร์สี่อ่ะ ออกรถหกเกียร์ก็จะประมาณนี้ครับ ขี่ลากรอบ นะครับ ถ้าขี่เกียร์หกเนี่ย เรื่อยๆนะแปดสิบเนี่ยมันควรจะระบบที่มันอยู่แบบเดิมๆนะครับ อยู่แบบครบๆเดิมๆขี่ช้าๆแปดสิบเงี้ยเกียร์หกอ่ะ นะครับ พวกนั้นน่ะมันจะเผาไหม้นะครับ เผาไหม้ไม่หมด แล้วก็วนเข้า อี จี อาร์ นะครับ ถ้าวิ่งช้าๆนะ อี จี อาร์ มันจะทำงานนะครับ ยิ่งใครขับช้าๆขับ เรื่อยเปื่อยเกียร์หกเนี่ย นะครับ พอขับไปนานๆไปมันคือกล่องมันก็จะรับรู้มันก็จะบันทึกนะครับ มันเหมือนแบบติดนิสัยคนขับช้าน่ะ อ่าพอเวลา เปลี่ยนมือเปลี่ยนคนขับนะครับ อีกคนนึงขี่เร็วนะครับ อีกคนนึงขี่เร็วนี่ก็จะกลายเป็นแบบว่า พอเร่งปั๊บเนี่ยควันท่วมเลยนะ ซัดปุ๊บควันท่วมเลยนะครับ เหมือนแบบว่าล้างท่อประมาณนั้น เขม่าจะไปสะสมในท่อเสียเยอะนะครับ เพราะว่ามันเผาไหม้ไม่หมด จะยิ่งไป อุด อี จี อาร์ นะ พออุด อี จี อาร์ เนี่ยไอเสียทั้งหมดนี่จะไปอยู่กับท่อไอเสียนะครับ แล้วก็ พวก แคตไลท์นะครับ ตัวกรองไอเสียก็จะตันนะครับ มันจะตันเลยนะ แบบรถวิ่งช้าๆ เครื่องไม่ได้ร้อนนะครับ แล้วเผาไหม้ไม่หมดอ่ะ เคยเห็นไหมครับ แล้วมันโชยเป็นเหมือนผงทรายอ่ะ เป็นผงเลยนะ เวลาเราเร่งหนักๆนี่กองเต็มพื้นเลยนะครับ อย่างคันเนี้ย ก็ดำนะ ดำมากด้วย แล้วก็สะสมอยู่ในท่อพักเยอะ แต่เมื่อก่อนเจ้าของมาบอกว่าเขาขี่เร็วนะ หลังๆนี่ก็เต็มที่ก็ร้อยยี่นะครับ แต่ก็คือตัดระบบ อี จี อาร์ ไปแล้ว แล้วก็ remap แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะ ถ้ามันเป็นรถเดิมๆเนี่ย เราดูค่าเรารู้นะครับ ดูค่าสด ทีนี้พอดูค่าสดเรารู้เลยนะครับ ว่าบางตัวมันมีค่าที่ว่า มันโดนจูนเอาไว้นะครับ โดนดึงเอาไว้ บางทีก็ค่าตายตัวนะครับ แต่พอเวลาระบบแรงดันน้ำมันมีปัญหาเนี่ย ไฟจะเด้งนะครับ ไฟรูปเครื่องเด้งเลย นะครับ รูปเครื่องเด้ง แล้วก็เขาก็ใช้ monitor gauge ตัวเนี้ย อ่านค่าอ่านโค้ดนะครับ อ่านโค้ด ตอนนี้ก็แปดสิบแล้วเนี่ย ความร้อนนะครับ วิ่งเกียร์สี่นะครับ ลากรอบ มันวิ่งเหมือนรถยกผมอ่ะ สามพันรอบนี่ร้อยหนึ่งนะครับ รถยกผมอ่ะ <laughs> ผมว่าวิ่งอย่างเงี้ยแม่งสบายใจผมเต็มที่ขี่เกียร์ห้า เกียร์หกไม่ต้องเข้าหรอก <laughs> เกียร์หกเนี่ยมันต้องแบบประมาณแปดสิบขึ้นไปอ่ะนะครับ นะแปดสิบร้อยนะครับ ถ้าขี่หกสิบแล้วขี่เกียร์หกเนี่ย มันรอบเครื่องจะต่ำแล้วเราเวลาเราเหยียบเนี่ย พอน้ำมันมันจ่าย พอน้ำมันมันจ่ายหนัก boost เทอร์โบขึ้นไม่ทันนะครับ เทอร์โบขึ้นไม่ทันนะ มันก็จะ เครื่องมันจะอืดๆนะครับ มันจะไม่พุ่งเลย เราก็ต้องสลับ เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ต่ำนะครับ เกียร์ห้าเกียร์สี่ก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมขี่อยู่เกียร์สี่เอง เพราะว่ารถมันเยอะนะครับ ขึ้นเกียร์สามแล้วนะครับ มันก็ไปของมันแบบรอบไม่ได้สูงเลยนะ อย่างผมเป็นคนที่ว่าเราเคยขับรถ เอ่อเครื่องรอบสูงนะครับ รุ่นเก่า รอบจะสูง ความเร็วจะช้า มันก็เลยเป็นความเคยชิน อ่ายิ่งเครื่องเงียบๆเนี่ย ห้องโดยสารเงียบๆเราไม่รู้หรอกครับ เราดูที่วัดรอบเอานะครับ ดูที่วัดรอบเอา ก็ ถือว่าอย่างผมขับเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ขี่รอบสูงๆนะครับ แล้วยิ่งรถแบบนี้มีหกเกียร์ด้วยนะ หกเกียร์เนี่ยบางทีผมขับพวกฟอร์ดเหมือนกันเกียร์เกียร์หกนี่แทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ขี่อยู่แต่เกียร์ห้า พอมาขับรถห้าเกียร์ก็อยากจะมีเกียร์หก <laughs> พอเวลามีเกียร์หกก็ไม่อยากจะเข้าอ่ะเออขี่เกียร์ห้าเพลินอ่ะลืมเปลี่ยนเกียร์ เกียร์ห้านี้ขี่เป็นร้อยแล้วนะครับ นี่เกียร์สี่เนี่ยเชฟโรเลตอ่าดูราแม็กคันนี้ก็ อ่าเป็นล้อใหญ่ขึ้นนะครับ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เป็นยางดอกยางแบบ แบบใส่แล้วมันดังอ่ะนะครับ ก็ วิ่งเกียร์สี่เนี่ย ถือว่าเร็วเลยนะ นะครับ แต่ความเร็วกับวัดรอบเนี่ยมันจะขึ้นปกตินี่แหละ แต่ถ้า ยางมันใหญ่ขึ้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือความเร็วนะครับ แต่จอไมล์มันจะขึ้นเท่าเดิมแหละ เพราะว่าจอไมล์มันอ่านจาก ตัวเซ็นเซอร์หัวเพลา เอ บี เอส หรือว่า ท้ายเกียร์นะครับนะ อ่านจากท้ายเกียร์นะครับ มันไม่ได้วัดที่วงล้อนะครับ เซ็นเซอร์ วัดที่แกนนะครับ แกนปลายเกียร์หรือว่าที่ล้อนะครับ ที่ตัวเพลากลางเออตัวอะไรวะ อ่าเพลาเพลาหลังอะนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะครับ หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ท้ายเกียร์นะครับ พอเวลาเราเปลี่ยนเกียร์เอ้ยเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางใหญ่ขึ้นเล็กลง ให้เช็คตรวจเทียบกับ จี พี เอส นะครับ เทียบความเร็วจาก จี พี เอส นะครับ มันจะต่างกับความเร็วไมล์ แต่บางคนเปลี่ยนยางใหญ่ขึ้น ไมล์กับ จี พี เอส ตรงกันเดะเลยนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับ ต้องดูดีๆนะครับ มันแต่ละคันไม่เหมือนกันนะ นะครับ โอ้บายบาย ช่วงนี้รถเยอะเลิกงานแล้วนะครับ ขี่เรื่อยเนี่ย เจ้าของก็บอกว่าขี่ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไฟเด้งนะครับพี่ นี่ผมขี่มาหลายพักแล้วนะ รอบนี้เป็นรอบที่สามนะครับห้าโมงแล้ว รอบที่สามนี้ห้าโมงก็คือมาขับ ทำคลิป ให้ดูนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเสร็จแล้วก็รับรถได้นะครับ อันนี้ก็แค่ล้างนะครับ ล้าง ถอด ล้างต้มนะครับ ต้มกว่าจะได้แต่ละหัว <laughs> สูบหนึ่งนี่ก็คือปัญหาเยอะสุดนะครับ สูบหนึ่งไหลกลับเยอะ ก็เอาแค่มันใช้ได้นะครับ เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวจะเทิร์นเอารถใหม่แล้วนะครับ ทำเอาแค่ให้ไฟมันไม่โชว์ก็พอ ตอนนี้ก็ไม่โชว์ไม่เด้งนะ ก็ยังขี่เกียร์สี่อยู่เลยเนี่ย เพราะว่าผมต้องการขี่แบบลากรอบนะ ต้องการลากรอบแบบล้างท่อไอเสียนะครับ ให้เครื่องมันร้อนนะครับ ให้ระบบท่อไอเสียมันร้อนนะ ไล่เขม่าออก ผมวิ่งไปสามรอบแล้วนะ <laughs> ขี่จนแบบว่าจะไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวช่องนะ มันพอลากรอบไปก็ไปถึงตูด รถคันอื่นแล้วนะครับ ถ้าเราขี่ช้านะแล้วเขม่าในท่อเยอะๆน่ะ พอขี่เกียร์หกอย่างเงี้ยแล้วเราขี่ช้าๆโอ้ควันออกตลอดทางเลยนะครับ มันจะโชยออกเลยนะ เพราะรถคันนี้ที่ผมบอกว่าเขา remap แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อตัด อี จี อาร์ ไปแล้วนะครับ คือมันไม่ใช่อะไรที่ว่ามันเป็นดั้งเดิมโรงงานแล้วอะนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งรอบอ่าให้มันพอดีนะครับ ให้เครื่องมันไม่หนัก มันก็ควันไม่ดำนะควันไม่ดำนะครับ เหยียบแล้วก็พุ่งดีด้วยถ้าเราวิ่งแบบลากเกียร์ลากรอบนะ เหยียบพุ่งขึ้นดีพอได้อ่ารอบ ได้ความเร็วที่เราต้องการเราก็เปลี่ยนเกียร์ครับขึ้นไปเป็นเกียร์ห้า เกียร์หกก็ว่าไปนะครับเกียร์หกนี่เอาไว้วิ่งแบบทางยาวๆนะครับ ทางยาวๆรถโล่งๆ ถ้าต่ำกว่าแปดสิบนะเหยียบไม่ค่อยขึ้นนะครับรถ อายุรถก็สามจะสามแสนกว่าจะสี่แสนแล้วนะ จะสี่แสนโลแล้วนะครับสามแสนเจ็ดแล้ว ก็ รถอายุเยอะนะประมาณนี้แหละครับ มันมีบางคันนะอ่าอย่างเชฟที่ คันนั้นมันห้าเกียร์นะหัวฉีดมันก็คล้ายๆกัน ไอ้หัวฉีดตัวนี้มันจะเป็นปลายมันเป็นเจ็ดรูเลย ผมนั่งกด กด test แท่น นั่งยืนนับอยู่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วมันไปไหนรูหนึ่งวะมันไม่มีแปดอะมันมีแค่เจ็ดรู <laughs> นะครับ คือ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะพวกเนี้ย เราทำเบื้องต้นก่อนนะครับแก้ไขเบื้องต้นแล้วมันไม่รอดเราก็ต้องทำแบบเอ่อ ให้ส่งร้านทำนะเปลี่ยนปลายใหม่อะไรใหม่ก็ว่ากันไปนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือถอด ต้มแล้วก็ ล้างด้วยน้ำยานะครับมันเปลือง น้ำยาก็เปลืองนะครับ ซึ่งใส่ไปแล้วไม่รู้ว่าจะผลลัพธ์ออกมาดีไม่ดีนะ นะครับ บางคนก็ล้างแบบ ใช้น้ำยาล้างแบบต่อรัดตรงเลยนะครับใช้น้ำยา ต่อรัดตรงแบบติดเครื่องเดินเครื่องเอาไว้เป็นชั่วโมงนะครับ จนน้ำยาล้างหัวฉีดมันหมด มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะแก้ไขได้บางคันก็แก้ไขได้บางคันก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเราผสมถ้าไม่ผสมเบนซินไปด้วยเอ้ยไม่ผสมดีเซลไปสักหน่อยนะครับ ถ้าน้ำยาล้วนๆเนี่ยก็ มันก็เป็นผลเสียนะครับถ้าน้ำยาล้างหัวฉีดแบบ เข้มข้นอ่ะ จากที่ว่าทำความสะอาดนี่มันกลายเป็นไปขัด เสียดสีนะครับ ชิ้นส่วนที่มันเคลื่อนไหวอ่ะ นะฮะบางทีมันเงาเกินไปมันก็ไม่มีแรงดันนะ ชิ้นงานมันเงาเกินไป ก็ มันเงาก็จริงนะเวลาเราเอากล้องส่องเนี่ย ผิวมันจะแบบมันจะเหมือนมีรอยเสียดสีนะ นะครับมันจะทำให้เก็บแรงดันไม่ได้นะครับชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว ถ้าใส่เอ่อ น้ำยาล้างหัวฉีดเยอะเกินไปนะครับ อย่างใส่ในถังน้ำมันเนี่ย หนึ่งขวดประมาณห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าสามสิบมิลลิลิตรก็น้ำมันเต็มถังนะครับ พวกนี้มันจะค่อยๆกัด ค่อยๆชะล้างสิ่งสกปรกไปนะ ถ้าเราไปแบบไป เค้นมันทีเดียวน่ะ นะครับเหมือนคนป่วยยัดยาเข้าไปก็เบลอนะครับสมองนะครับยัดยาไปหนักๆให้อยากให้หายเร็วๆก็เบลอครับเออครับร่างกายรับไม่ไหวประมาณนั่นแหละนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วจะให้มันดีภายใน เอ่อสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมง แบบ เทพๆเลยควันไม่ดำเนี่ยมันก็ยากหน่อยนะ <laughs> นะครับ มันก็ยากนะ ไหนจะในท่ออีกอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาในการบำรุงรักษาในการซ่อมนะ นะครับก็ คันนี้ อุณหภูมิน้ำเวลาวิ่งก็ประมาณแปดสิบนะครับแดดร่มๆถ้าร้อนๆก็น่าจะอยู่ประมาณสักแปดสิบห้ามั้ง แต่วิ่งเนี่ยมันลงนะเห็นว่าแปดสิบไม่เกินไม่เกินแปดสิบ แต่ถ้าอุณหภูมิร้อนๆแดดร้อนๆน่าจะอยู่ประมาณสักแปดสิบห้านะแปดสิบสาม แปดสิบสี่อะไรประมาณเนี้ยดีเซลก็ มันจะคล้ายๆอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มันไม่เหมือนเบนซินนะเบนซินความร้อนจะสูงนะครับการเผาไหม้มันรุนแรง การเผาไหม้จนระเบิดด้วยประกายไฟนะครับ ความร้อนจะสูงส่วนมากก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบแปด แปดสิบห้าขึ้นไปนะครับมันไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้า ยิ่งเป็นถังพักแบบถังแรงดันด้วย ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ ขับรถไปคุยไป <laughs> ทางโล่งๆครับไม่มีอะไรนะครับเนี่ยโล่งๆเลย ก็ยังอยู่เกียร์ห้าอยู่เลยเนี่ยครับ เกียร์ห้า มารอบสองรอบแล้วรอบแรก รอบแรกมาแค่คลองสิบสามนะครับ รอบสองนี่อ่ามสวนะครับรอบสอง อันนี้รอบสามนี่ก็จะมสวเหมือนเดิมนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวต้องลองให้มันชัวร์นะครับ ขับรถก็ต้องระวังอีกนะครับผมก็ไม่ค่อยอยากจะมาลองสักเท่าไหร่นะแต่งานแบบนี้มันต้องลองนะ บางทีบางคนเขาเอาไปลองกัน เป็นร้อยโลเลยนะกลับบ้านมาแม่งไฟเด้งแล้วนี่ <laughs> ลองตั้งไกลกลับบ้านมาไม่ผ่าน เห็นเราดูหลายๆอู่เนาะดูหลายๆอู่น่ะ กว่าเขาจะมาให้เราดูสิบห้านาทียี่สิบนาทีบางคันก็ทำเป็นเดือนนะ บางคันอยู่เป็นเดือนนะบางคันนี่อยู่สามอาทิตย์บางคันอยู่อาทิตย์กว่า ได้คลิปนึงนะครับ ถ่ายแล้วก็เอามาตัดต่อนะครับ กว่าจะเอามาให้พี่น้องได้ดูกัน ของผมนี่ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อนะครับเลื่อยเปื่อยไป นะครับก็ดูๆไปมันก็จะออกแนวๆไร้สาระสักหน่อยนะลองรถอีกแล้ว ทำอะไรไปบ้างไม่เห็นถ่ายอะไรให้ดูเลยนะ นะฮะถ่ายไปก็ ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมก็ ถ่ายลงเอ่อ วิดีโอสั้นเอานะครับ ไม่กี่นาทีนะเอ้ยไม่กี่วินาทียี่สิบวิ เพราะว่ารายได้เราก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็ ทำงานนะครับทำงานมือก็เลอะนะครับโหวันนี้ ล้างหัวฉีดเทสหัวฉีดฟุ้งเต็มบ้านไปหมดนะครับ ตัวนี่ก็มีแต่กลิ่นน้ำมันดีเซลงั้นเลย ใส่หน้ากากยังไม่อยากจะอยู่เลยใส่แมสสองอันนะครับ ก็ เจ้าของก็คงโอเคแหละนะครับ อันนี้เกียร์อะไรวะเนี่ยเกียร์สี่ เกียร์ห้าครับ เดี๋ยวขากลับผมจะขี่เกียร์หกแบบประมาณสักแปดสิบพอนะครับ ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วมสวนะครับ นู่น ตรงไปข้างหน้าก็องครักษ์นะครับ อยู่เทิร์นนี่แหละมสวนะครับ มานี่ก็เกินสามสิบโลแล้วแหละ ไฟก็ยังไม่เด้งเนี่ยเห็นไหม เอ่อ เวลาเราขับนะครับ มันก็จะมีชิปมีสัญลักษณ์ให้เราเปลี่ยนเกียร์นะครับตรงเนี้ย ไฟแสดงผลแบบให้เราเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้า เกียร์สี่นี่ก็ขึ้นยันแปดสิบนะครับ ถึงให้เปลี่ยนเกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้า ขึ้นประมาณเก้าสิบให้เปลี่ยนเกียร์หกนะครับซึ่ง ถ้าเราขี่ไม่เกินแปดสิบนะเกียร์ห้ามันก็พอแล้วนะครับรอบมันต่ำมากเลย ผมถึงไม่แปลกใจหรอกว่าเวลาเราขี่ช้าๆเราเหยียบเกียร์หกเนี่ยมันไม่พุ่ง <laughs> นะครับ มันไปเขาก็ไปตามกำหนดเขานะเกียร์ห้านี่ไม่ต่ำกว่าเอ่อเกียร์หกเนี่ย ก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบนะครับ พอมันต่ำกว่าแปดสิบลงมาเนี่ย เอ่อเจ็ดสิบอย่างเงี้ยมันก็ขี่เริ่มอืดนะแต่ถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยมันก็ได้นะครับ มันได้อยู่อันนี้ออกเกียร์สองนะ แต่ถ้าเป็นรถอายุเยอะๆแล้วนะครับมันก็ ก็ต้องมีลากรอบบ้างนะ ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์นครับ อันนี้เกียร์สองนะ เกียร์สองนะครับดูว่าเท่าไหร่เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยนะ ประมาณสามสิบ ในเกียร์สามนะครับเกียร์สามปุ๊บ ประมาณห้าสิบ อ่าเป็นเกียร์สี่แล้วพอเกียร์สี่ปุ๊บ เท่าไหร่ เจ็ดสิบนะครับหกสิบ เนี่ยพอเกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้านะครับเนี่ย เกียร์ห้านะกว่าจะให้เปลี่ยนเกียร์ อ่าดูดิ เท่าไหร่เก้าสิบ ใช่ไหมเนี่ยพอแปดสิบมันก็ยังไม่ให้เปลี่ยนเกียร์หรอก ครับพอขึ้นเก้าสิบนะ เก้าสิบอ่ะเขาถึงให้เปลี่ยนเกียร์หกนะครับ ถ้าเราขี่ช้าๆหกสิบอ่ะเกียร์หกเราไม่ต้องไปเข้าหรอก <laughs> เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยเกียร์หกไม่ต้องไปใส่แล้วครับขี่อยู่ห้าเกียร์นั่นแหละ นะ เนี่ยวิ่งเรื่อยๆอย่างเงี้ยแปดสิบเองอยู่เกียร์ห้าอยู่เลย รอบมันก็ต่ำนะครับเพราะว่าเกียร์ห้าเนี่ย ร้อยยี่นี่ยังไม่ถึงสามพันเลยสองพันนิดๆหนึ่งมั้งนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบไปถึงร้อยยี่เลยอ่ะ เกียร์ห้านะ มันรอบเครื่องมันไม่ได้เร็วนะครับ เนี่ย อ่ะ ร้อยยี่แล้วเนี่ยเนี่ย ยังไม่ถึงสามพันเลยสองพันห้า ถือว่า เกียร์หกเนี่ยเป็นเกียร์แถมอ่ะประมาณนะครับ <laughs> มันเราวิ่งเหมือนรถห้าเกียร์ปกติอ่ะ เราขี่อย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเราวิ่งทางยาวประมาณร้อยนะครับร้อยยี่ เราร้อยหนึ่งเนี่ยเราขึ้นเกียร์หกได้นะ เนี่ยเกียร์หกแล้ว อ่าเกียร์หกก็รอบก็จะร้อยหนึ่งก็จะประมาณพันกว่ารอบเองนะ อ่ะ เนี่ยร้อยหนึ่งแค่พันกว่ารอบเองนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งในเมืองอ่ะ มันไม่ถึงหรอกเกียร์หกนะ เกียร์สี่ก็หรูแล้วถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แล้วรถมันมันวิ่งเหมือนรถเบนซินอ่ะอัตราเร่งมันดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถใหม่ๆเนี่ยโหสุดยอดเลยแหละ <laughs> เครื่อง ถ้าทางจะวิ่งดีน่าดูอ่ะนี่ขนาดสามแสนเจ็ดนะ นี่ขนาดวิ่งมาสามแสนเจ็ด แต่อย่าลืมนะครับรถคันนี้เขาแมปมาแต่ก็แมปไม่ได้เยอะแล้วดู ถ้าแมปมาเยอะป่านนี้หัวฉีดพังไปแล้วนะครับ อดีตเคยแรงอีกแล้วครับท่าน ก็ใช้แบบโหมดรถปกตินะครับ ถ้าเราขี่อย่างเงี้ย อย่าให้ต่ำกว่าแปดสิบนะเกียร์หกเนี่ย มันก็ยังขี่ได้นะ แต่อาจจะมีควันโชยๆบ้างนะครับ ผมรู้เลยว่ามันจะมีโชยๆบ้างแต่ไม่ได้ถึงกับดำนะแต่ไอ้โชยๆแบบเนี้ยพอเราใช้ทุกวันนานๆเนี่ยมันจะสะสม นะครับมันสะสมในท่อไอเสียนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนขึ้นมาใช้แต่เกียร์ห้า แล้วก็วิ่งเหยียบเอานะครับ เพราะว่าผมชินกับเสียงรอบเครื่องอะนะครับ ชินกับเสียงรอบเครื่อง แล้ว พอเหยียบมันก็ขึ้นเลย เหยียบมันก็ขึ้นเลย แต่ละคนก็ใช้รถไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ เอ่อได้แค่บอกกล่าวเฉยๆนั่นแหละนะครับ ความเคยชินของใครอยากจะขับแบบไหน ก็ขับไปเถอะครับ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินแล้ว <laughs> มันเป็นความเคยชินแล้วจะให้มาปรับเปลี่ยนนิสัยการขับใหม่ มันก็อาจจะยากอะเนาะ นะครับก็ดูแลรถกันไปแล้วกันนะครับ ดูแลดีๆนะครับ เอ่อขอบคุณมากเลยนะสำหรับการรับชมนะครับ คลิป <laughs> ยาวแล้วนะครับ เอ่อก็คงไม่มีอะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอถึงบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวหยุดคลิปแป๊บหนึ่ง ถึงบ้านแล้วนี่ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ไฟไม่โชว์ไม่เด้งแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้น เดี๋ยวโทรบอกเจ้าของก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ